นี่เรา กำลังจะถึง
ต้องซื้อด้วยไหม
วัดจุฬามณีนะครับ แล้วก็รถข้างหน้านะครับผมเขากำลังซื้อดอกกุหลาบครับผมชุดไหว้ครับ นี่ หนึ่งชุด ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน6 นาทีครับผม ก็วัดบางกุ้งนะครับผม ก็เปิด 24 ชั่วโมง แล้วก็วัดจุฬามณีก็เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ อันนี้ น้องกี้ลงไปซื้อดอกกุหลาบครับผม น้องกี้มีเรื่องเล่า นี่เราก็รอก่อนนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงวัดจุฬามณีครับกำลังเลี้ยวตามซุปเปอร์บอย เข้าไปครับ นี่ก็มีป้ายเขียนครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ หน้ายักษ์และหน้าเทพครับ เราเดินเข้าไป ลานจอดรถก่อนนะครับ ตอนนี้ กลับไปทางเรื่อยๆนะครับผม ไปที่จอดรถกัน ตอนนี้เรามาถึง วัดจุฬามณีเรียบร้อยครับผม แล้วก็ กำลังเดิน เข้าไปทางโบสถ์นะครับ บอยซุปเปอร์บอยก็ไปจอดรถตรงนู้น โอเคครับ ตอนนี้ก็ผู้ร่วมแสวงบุญตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วครับ
นี่เราอยู่ที่วัดจุฬามณีกันนะครับผม
วัดจุฬามณีครับ ที่นี่มีประวัติอะไรไหมครับ
อ๋อต้องถามคุณกี้เลยฮะ
อ๋อคุณกี้ครับ
ครับผม
มาบ่อยไหมครับที่นี่
คุณกี้มาบ่อยครับ
มาบ่อยด้วยครับ
ขอหวยครับพี่
ขอหวย แสดงว่าวันนี้อาจจะได้เลขเด็ดนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน 15นะครับผม ก็ยัง มีคน เดินกัน เยอะแยะเลยครับ แต่ถ้าเกิดกลางวันก็จะเยอะกว่านี้ แล้วก็แดดร้อน มาคืนก็เย็นๆ ครับ เราก็จะเห็น รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณเต็มวัดไปหมดเลย นี่ก็เป็นเหรียญ วัดจุฬามณีแบบใหญ่เลยครับ พอทราบรุ่นไหมครับอันนี้เหรียญมี3เหรียญ
อะไรครับพี่ อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยครับ
เราไม่ทราบเลยครับผม นี่มีเสื้อด้วยนะ เสื้อมหามงคล วัดจุฬามณี นี่ครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณเยอะเลยครับ อันนี้มีชื่อแล้วนะครับผม เป็นไงครับ
ไม่เป็นไร อ้าวไม่ไหว้หรอ
ตรงนี้ก็จะมี เทพนาคาด้วยนะครับผม
อันนี้คือองค์เก่า องค์ original พี่จำไม่ได้เพราะตอนนั้นนะคนเยอะมาก
อืมมันนานมากแล้ว
จำอะไรไม่ได้เลยเพราะคนเยอะมาก
คนเยอะใช่ตอนนั้นมาตรงนี้ยังเป็นหินอยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้พอไม่มีคนแล้วงงเลย ใช่ใช่
เป็นทางลูกรังอยู่เลยอะตอนนั้นมานานมากแล้วอะ
ใช่ใช่
จำได้ว่าตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้น
ชอบดอกกุหลาบที่สุดแล้ว
ต้องให้ผู้ใหญ่จุดให้ก่อนแล้วเราถึงจะถือได้
มันก็ โอเค ให้ผู้ใหญ่จุดให้นะครับ
ออกยังเอาออกยังอ่ะ ใช่เหรอ
อ๋ออยากลองจุดอยากลองจุด
เทียน เทียนมันไปไว้ที่ไหนข้างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้ เนาะเด็ก ไม่ได้ขึ้น
เห็นไหมอ่ะ
บ้านเรือนไทยกันนะ
เรามากลางคืนไงเราก็เลยไม่ได้มาบ้านเรือนไทย ตกามโมมะเกสุตัง วนะกาโมนะเทธนัง อิทธิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอว โตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธท้าวเวสสุวรรณโน อายะ
นี่ก็ คนที่มีญาณสัมผัสได้ก็จะมีการ เอฟเฟกต์นะครับผม ตรงนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับผม เป็นของวัดจุฬามณีเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณ แบบเหรียญก็มี
อืมน่ารักนะ อืม น่ารัก
เอาละครับ นี่น้องกอยสนใจ แร่หินครับผม
ถอยมาถอยมา
ถ้าเกิดเป็นหินอย่างนี้เรา เกี่ยวกับจักระนะครับผม
ช่วงนี้ก็ว่าจะเริ่มทยอยเก็บแล้วแหละ ขับรถกันมาเป็นชั่วโมง
อันนี้น้
ถนนไม่ไปพิงมันโยกเห็นไหม
องบอย มีคนรู้จักครับผม
ครับผมนี่ คนแถวบ้านเราพี่
คนแถวบ้านนะครับ
วัดไซ
เด็กวัดไซนะครับผม มีฉายาครับชื่
ฮะ
ออะไร
อันนี้ครับเป็นพี่ชายเพื่อนครับผม
ครับ
ครับผมฝากร้านนะครับฝาก
ฝากร้านด้วยนะครับ
ครับ
อยู่ในวัดจุฬามณีครับผม ชื่อว่าอะไรนะครับผม
ชื่อชัยครับผม
ชื่อชัยวัดไซป่ะครับ หรือว่าชัยวัดจุฬามณีก็ได้ครับ เป็นไงครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตรงไหนนะครับ
อีกจุดหนึ่งครับผม
จุดนี้คือ
ก็เป็นปู่เวสสุวรรณเหมือนกันครับ
ตรงนี้ต้องมีพิเศษอะไรแน่เลยครับ
อันนี้แรกดั้งเดิมเลยพี่นะใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็มีสร้างตรงนี้เพิ่ม
อ๋อตรงนี้เป็น องค์
มีหน้าตรงนี้ก็มีหน้าเทพเหมือนกัน
หน้าเทพองค์แรกเลยนะครับผมของวัดเลยนะ
ตอนนี้ไม่ได้ที่พึ่งละ
เชียร์ลูกเบือเชียว
อันนี้ก็ไหว้พระเรียบร้อยนะครับถึงเวลานอนแล้วใช่ไหมครับ
ลูกก้อยเอาลูกโป่งไหมคะ เอาลูกโป่งไหมลูกโป่งสีกล้อง
จุดไหมจุดยังอ่ะ
เอาละครับน้องกี้ครับผม รวย กำลังจะจุดธูปแล้วครับผม ธูปเลข นี้หวังไว้ว่าจะได้รางวัลสักเท่าไหร่
24 ล้านพี่
24 ล้านนะครับผม
ครับผม
24 ล้านต้องซื้อกี่ใบนะครับเนี่ย
4 ใบครับผม
<laughs> คำนวณก่อน <laughs> 4 ใบ
5 ใบ
อ๋อชุด5 ใบครับ
พี่หนึ่งให้ 5 ใบครับผม
อ๋อแบ่งมีส่วนแบ่งนะครับวันนี้
ขึ้นเงินปุ๊บนะฮะขึ้นเงินปุ๊บลางานอาทิตย์หนึ่งเลยนะฮะศาลเจ้าแม่นิ้มกอเหนียครับ
อ๋อ โอ้โห
เราจะไปเริ่มที่นะครับ
รางวัลอะไร เอามีส่วนร่วมไหมวันนี้
ต้องลาออกครับ จ้างออกเลยดีกว่า
เฮ้ยโอ้โห จ้างลาออกเลยครับ
เงินเดือนเท่าไหร่ให้นี่เลย100,000
โอ้โห
เดือนเดียว
เอาแล้วครับ
พี่แม่งขี้โกงนี่หว่า
ทำไมวะ
ไม่เผาทั้งอัน
เอาต้อง
แล้ว เรามาลุ้นกันครับ
มาไหมอ่ะ
นี่เราก็รอธูปกันนะครับประมาณตี 5ได้ครับผม
หนูเคย
มา
32
สาธุ
ลุ้นลุ้น
ขี้เถ้าแล้วมันดับไหม
ลุ้นกันมากครับผม
ไม่ได้หรอกวันนี้ต้องเข้า เป็นความหวังหมู่บ้าน ความหวังของใครหลายคน
มาแล้วครับ
ยืนอยู่3 คนเนี่ย
ไม่หรอกนะ
ไปหนึ่ง แต่เราสองไม่มีทางแย่งแล้ว
เอ้ยเหมือนกัน เห็นเหมือนกัน
เห็นปะล่ะ
อืม
A few moments later.
เออว่ะ
มันแปด นี่เขาใช้อะไร อุ้ยเห็นแล้วใช่ปะล่ะ อืม 89เอา ไหนว่าไหนว่าไหนว่า
มันกำลังเพี้ยน
อืม
ได้แล้ว3กับหัวว่ะ
เออว่ะ
เลขอะไรอ่ะเอาดิเอาดิ
มองไม่เห็นจะกะ มองไม่เห็นจะกะ แปด มันขึ้นไม่ครบไง มันมาได้ไงก่อนแปด
เหมือนแปดอะ